Breaker boy ขาสั้นมันให้สุด แน่นอนครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาตามหา Breaker Boys กันที่นี่ครับ อ้าวน้อง ที่นี่มีใครพอจะเป็นไอดอลเฟี้ยวๆสักคนบ้างไหมฮะ
ก็มีเยอะอยู่ครับ
ปอนครับ
ปอนครับผม
อารมณ์ดีร่าเริงครับ
นิสัยดีครับผม
ชอบแต่งตัวเท่ๆครับ มีสไตล์
ชอบแต่งตัวครับเฟี้ยวครับ
เท่ดีครับ
แนวสไตล์วินเทจครับ
ผมนี่แต่งตามเขาเลยผู้นำเลย
ผู้นำแฟชั่นครับ เท่ครับ
เฟี้ยวพอเปล่า
ใส่เสื้อยีนอย่างนี้
มีสไตล์ครับแบบไม่เหมือนคนอื่นนะ
เกงยีนไม่ซักเลยครับใส่มาไม่เคยซักเป็นปี
แบบดูย้อนยุคคลาสสิกอะพี่เข้าใจปะ
<laughs> ไม่สกปรกครับ <laughs> ผมว่าไม่นะ
เขาชอบซื้อเสื้อผ้าครับ ตาม JJ Green สวนจตุจักรอะไรพวกเนี้ยครับ
จับปุ๊บนี่รู้เลยปีไหนริมมาไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
สาวติดเยอะครับ ทุกโรงเรียนเลยครับ ทั่วจังหวัดนนท์แล้วรู้จักเขาหมด
แล้วอย่าลืมติดตาม Breaker Boy คนต่อไปนะครับ